แบบที่สองอรหัตผลที่เรียกว่าเตวิโช มีวิชาสามคือมีฤทธิ์สองประการตัวที่สามคืออาสวะ สิ้นไปก็คือจบ คือ มีฤทธิ์ มีฤทธิ์ก็คือโอมา เห็นอดีตชาติตัวเองได้ นี่ มีญาณทัศนะละเอียดเห็นอดีตชาติตัวเองได้เป็นต้นนะ แล้วก็เกิด การรู้แจ้งว่าญาณทัศนะทั้งหลายนี้มันก็เป็นการปรุงแต่ง เรียกว่าล้มของเล่นตัวเอง ล้มญาณทัศนะ ล้มความละเอียดแห่งจิตที่ได้มานี้ ล้มทิ้งเลย มันเป็นการปรุงแต่ง โอ้ยหลงคิดว่ามันมีอยู่จริงๆที่ไหนได้มันปรุงแต่ง แม้แต่ที่รู้นี้ก็ไม่ใช่เรารู้มันรู้เองมันเห็นเอง มันไม่มีเรามันจึงทิ้งความรู้นี้ พวกเราปฏิบัติธรรม ส่วนมากก็แบกความรู้ไม่กล้าทิ้งความรู้ มันจึงติดอยู่โดยเฉพาะคนที่จิตละเอียด มีญาณทัศนะแบบละเอียด ติด <laughs> ยึด ความสงบความละเอียดนั้นยึดญาณทัศนะนั้น หลงแบกหลงยึดอยู่อย่างนั้นแหละ ยังไม่เห็นเลยว่ามันปรุงแต่ง เมื่อยังไม่เห็นเป็นไง มันก็ยัง สำคัญว่าตัวเองรู้ตัวเองมีญาณทัศนะตัวเองดีตัวเองเก่ง ล้มไม่ได้ไม่กล้าทิ้ง ไม่กล้าทิ้ง เพราะเห็นว่ามันมีตัว มันจึงติดอยู่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามเห็นว่าเอ้า มันปรุงแต่งมันไม่มีตัว มันทิ้งหมดเลยแม้แต่รู้ก็ทิ้ง